เค กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Plants vs Zombies ครับ โอเค กูไม่ได้เล่นนานนะไอเกมนี้ มาต่อเลย อะไร Funny thing about the อะไรก็ช่างแม่งเถอะ โอเค อาโลโล วัดไอ้เหี้ยทำไมซอมบี้มันจิ๋วแบบนั้นน่ะ อ๋อแล้วทำไมเครื่องตัดหญ้ามันให้มาให้3อันวะ เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เสียงดังเสียงดังปรับใหม่ก่อน เอา เฮ้ยเหี้ยซอมบี้มาโคตรเยอะไอ้สัตว์เอ้ยแต่บางซอมบี้บางอยู่ โดนโถลันเตายิง2นัดตายไอ้เหี้ย มาเยอะจังวะไอ้เหี้ยเออช่างแม่งกูมีเชอรี่นะ โอเค แม่งไม่ได้อึดอะไรแม่งบางเหี้ยซอมบี้บาง ชิวชิวชิวอยู่ โอ้ยเหี้ยเลนนี้โคตรเยอะไอ้สัตว์มีตัวกันให้ด้วยไอ้เหี้ย เหี้ยซอมบี้นักรักบี้สัตว์ แม่งซอยขามายิกๆเลยไอ้เหี้ยสุดโหดจัดอะ เอาคืออะไรมึงให้ถั่วลันเตามา2ตัวแค่นี้เหรอ ที่เหลือคืออะไรให้กูใช้เชอรี่เหรอ กระบอนัดด้วยไอ้เหี้ย อ๋อนี่ไงมาละ บ่ม โอ้ยเชี่ยละ บ่ม แล้วก็บ่ม บ่มอีก ไอ้เหี้ยถั่วลันเตา3ตัวพ่อมึงเลยไอ้เหี้ย ให้กูเล่นแค่นี้เหรอ รอก่อนนี่ ต้องรีสนาม บ่มบ่ม ไอ้เหี้ยซอมบี้ไดเวอร์ซอมบี้นักดำน้ำ บ่ม โอเค ช่วงนี้แม่งไม่ค่อยได้ลงคลิปพี่อะขี้เกียจบวกติดงาน เหี้ย สุดโหดจัดอะขี้เกียจบวกติดงานอะถึงจะแม่เปิดเทอมมาแม่งโอ้โหงานเยอะชิบหายอะ บ่ม นี่มึงดูซอมบี้นักรักบี้เหี้ยโอ้โหแม่งซอยคาทีทีจัดอะไอ้เหี้ย บ่ม โอ้ย <coughs> ไอ้เหี้ยเชอรี่อยู่ไหนอ่ะ มันจะได้เชอรี่ กวนจนเหี้ยนหมดแล้วมั้งเนี่ย มันมาคุยอะไรไอ้เหี้ยใบบัว แม่งมาเวลาที่ถูกจังหวะถูกจังหวะจัดอะ ตัดไว้เหี้ยตัดไว้ บ่ม เก็บไว้ใช้ดีกว่าไอ้เหี้ย เร็วเร็วขายเคียนี้ได้ไปสุดท้ายก็มาละ มาดิ กูมีเชอรี่3ตัวไอ้เหี้ย Final Wave บ่ม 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 แล้วกูก็ได้ <coughs> อะไรเนี่ยพริก จาลาปิโน Destroy and เอ้ยช่างแม่ง ตัวอะไรวะ ไปดูต่อ บอบบอบหน้านี่ตัวใหม่ ระเบิดแล้วก็ทุลันเตาอะ เอ้าเกมเป็นอะไรทำไมมันให้มาแค่3อันเอง อะไรวะ กูไม่ได้เล่นนานเหรอหรืออะไรเนี่ย คือเกมเป็นอะไรวะไอ้เหี้ย เสียงว่าเสียงกูแปลกนิดนึงแม่งไม่สบายไอ้เหี้ย อ่ะเซตสนามก่อนกูต้องรีบ เฮ้ยแต่กูสงสัยจริงๆนะว่าทำไมมัน มีแค่เครื่องตัดหญ้า3อันวะ กูจำได้ว่าบัตร part ที่แล้วกูซื้อเครื่องทำความสะอาดสระน้ำมาอยู่นี่หว่า เซตเซตเซต ไอตัวพริกทำอะไรได้วะอยากรู้ เดี๋ยวก็ใช้อ่ะเดี๋ยวก็ใช้ดีกว่า เอาไว้สักแบบกลางๆเกมแล้วกัน แบบรอให้ซอมบี้มาเวฟเยอะแล้วก็ตุ้มทีเดียวเลยอ่ะ นี่ไงเซตสนามเลย อ่ะ วางเมนูซ่าดักไว้ก่อนนะ ไม่ต้องถึงมือสควอตหรอก วางดักไว้ก็พอละ อืมฮึ เฮียแม่งซอมบี้แม่งเดินช้าชิบหายเฮียวิ่งไม่ได้เหรอเฮีย ไม่เหมือนซอมบี้นักรักบี้เลย เอ้าเฮียกูวางผิดไอสัตว์ โอ้ไปกดถั่วลันเตาแม่งไปโดนเชอรี่เฮีย นิ้วเนาะนิ้ว เฮียไอ้เฮียอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ยเฮียกูรู้ใช้สควอตอยู่นะเว้ย หาใช่ไหม กันไว้กูกันได้ไหมไม่ทันไอ้เฮียเหยียบเลย เฮียมึงก็อย่ารีบนะเว้ยไอตัวในสาดอะไอสัตว์ <coughs> มึงโดนอะไรนะเมนูซ่าลากไปแดกน้ำแน่เฮีย เออทำดี เออ นี่โอ้ถ่วนเตาสามหัวดีมากเอ้ยมาดีไหมวะเฮีย อืม เวฟสองมายัง wave สองมายัง wave สองมายังโอเค wave สองมาละ ดูนี่มึงทำอะไรได้เชอรี่เอ้ยไอพิก กูรอละ รอจังหวะ เอาตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน บ่มอ๋อ แล้วก็บ่ม ตัวเหี้ยเอ้า เหี้ยเดี๋ยว ตูมเหี้ยมีไงล่ะมึง แหม โน่เหี้ยมึงอย่านะเว้ยหัวกลวยไอ้สัตว์ และไอ้ตัวไอ้ที่มันขับรถนั้นมามันทำอะไรได้วะอยากรู้ ที่มันโดนสควอตเหยียบไปเมื่อกี้อะทำอะไรได้วะ คืออะไรขี่รถเหยียบพืชกูเหรอ ไม่ใช่ชัวร์เลย บ่ม รวยแล้วไอ้เหี้ยกูรวยแล้วไอ้สัตว์ดวงที่400สุดโหดจัด อย่ามึงอย่าไอ้เหี้ยเรียบร้อยโดนแดกไอ้เหี้ยวุ้นนั้นตายแล้วก็โดนแดกอีกโอ้ กูเสียมิโนซ่าฟรีเลยเวรกรรม มาดิเร็วๆแล้วเมื่อไหร่เอ้ยนั่นน่ะก็ได้ยินเสียงรถไอ้เหี้ย ดูดิมันทำอะไรได้ แบบนี้เหรอ ใช่ไอ้เหี้ยมันขี่รถเหยียบพืชกูไปเลยแล้วไงอ่ะไอ้เหี้ยเหยียบแม่งกลับดีไอ้สัตว์ มาดิมาดิ กูมีจาราปีโน่นะเว้ยกับเชอรี่ เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ มาไงอ่ะ What the fuck บลม เดี๋ยวว่าทำไมวางไม่ได้เอาวางไม่ได้ กูจะวางซ้ำนำเหี้ยอะไรสัตว์แม่งสควอตแม่งเหยียบซ้ำมาอีกตายห่าไอ้เหี้ย รวยเลยรวยเละเลย เอามาได้วะ แล้วกูได้ มันคือตัวอะไรวะ โอเคน่าจะมีเพียงแค่นี้สำหรับเกม Plants vs Zombies ครับก็ไปละบาย